ที่หนูเคยบอกไปตอนคอนเสิร์ตที่ไทย Encore ว่าทุกคนเคยบอกว่าพวกเราเป็นกำลังใจให้ Blink เองก็เป็นกำลังใจให้พวกเรา Blackpink เหมือนกัน
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาสรุปสถานการณ์ดราม่าที่น้องลิซ่ากำลังโดนกันอยู่ดีกว่า โดนกันซีนค่ายไม่ให้ไปร่วมงานกับแบรนด์ดังเพราะกลัวโควิด แต่ทำไมอีก 3 คนทั้งเจนนี่จีซูโรเซ่สามารถไปร่วมงานได้อย่างสบายใจ โดยไม่ใส่หน้ากากแต่อย่างใด รวมถึงตอนนี้ล่าสุด playlist เพลงใน Spotify ของน้องลิซ่าโดนลบออกไปเลยนะ โดนลบออกไปจากค่าย YG รวมถึงกระแสที่อยากให้ประธานค่ายคนเก่ากลับมาด้วยครับ นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องราวของสัญญาวง Blackpink อีกด้วย ช่วงนี้ที่ปารีสฝรั่งเศสเขามีงานปารีสแฟชั่นวีคโดยจะจัดวันที่ 27 กันยายนถึง 5 ตุลาคม จะมีการจัดงานปีละ 2 ครั้งครับท่านผู้ชม ซึ่งจะเป็นงานที่รวมสื่อมวลชนจากทั่วโลก มาชุมนุมกันนะ เพื่อที่จะถ่ายทอดสด เก็บบรรยากาศ และคาดเดาถึงเสื้อผ้าคอลเลกชันต่างๆ ที่จะออกมาในอีก 6 เดือนข้างหน้า โดยหนึ่งในแขกสำคัญที่สุดที่ทั่วโลกต่างตั้งตารอนะครับ คงหนีไม่พ้นสมาชิกวง Blackpink นั่นเอง ซึ่งโรเซ่เนี่ยจะเป็นตัวแทนให้กับแบรนด์ Yves Saint Laurent ส่วนจีซูก็ Dior ในขณะที่เจนนี่ก็จะเป็นแบรนด์ชาแนลนะครับ รวมถึงน้องลิซ่าก็จะเป็นตัวแทนของแบรนด์ Celine ซึ่งทั้ง 3 สาวนะฮะ จีซูโรเซ่เจนนี่ สมาชิกวง Blackpink ได้ออกเดินทางล่วงหน้าไปก่อนแล้ว หลังจากนั้นไม่นานน้องลิซ่าก็ได้ตามรุ่นพี่ในวงไปในวันที่ 4 ตุลาคม ซึ่งสื่อเกาหลีก็ไปตั้งตารอกันที่สนามบินอินชอนเกาหลีใต้นะครับล่วงหน้าถึง 1 วันเต็มๆ เพื่อถ่ายทอดสดการเดินทางครั้งนี้ของน้องลิซ่า อย่างที่เห็นนะเขาตื่นเต้นกันมากเพราะน้องลิซ่าเนี่ยไม่ได้ออกจากประเทศเกาหลีใต้มานานมากแล้ว ครั้งสุดท้ายก็ตอนแสดงคอนเสิร์ตที่ญี่ปุ่นฟุกุโอกะเป็นเวลาประมาณ 1 ปี 8 เดือนเต็ม แล้วภาพก็อย่างที่เห็นเลยครับ คนไปเฝ้ารอเธอเยอะมาก จนต้องมีบอดี้การ์ดอย่างน้อย 8 คนคอยปกป้องเธอตลอดเวลา ทีนี้แฟนๆ ก็เฝ้ารอถ้าเป็นเวลาบ้านเราก็ประมาณตีหนึ่งนิดๆ น้องลิซ่าก็ไปถึงปารีสเป็นที่เรียบร้อยครับ ปารีสฝรั่งเศส แต่แฟนๆ หลายคนเนี่ยก็เริ่มรู้สึกแปลกๆ นะฮะ พอน้องลิซ่าไม่ได้ออกจากสนามบิน ได้แต่ทักทายแฟนคลับจากด้านบน สุดท้ายปรากฏว่าเธอต่อเครื่องไปเมืองนีสประเทศฝรั่งเศสครับ เมืองริมชายฝั่งทะเล แล้วก็ได้ไปพบกับคุณแม่ด้วยนะฮะ หลังจากไม่ได้เจอกันมานานมาก ก็เป็นภาพบรรยากาศให้แฟนคลับได้ชื่นใจกันอีกครั้งหนึ่ง